ตำนานกระสือและกระหังเงาแห่งรัตติกาล ณ หมู่บ้านเล็กริมแม่น้ำสายหนึ่งในสยามประเทศ มีหญิงสาวนามว่าดาวเรือง ผู้มีรูปโฉมงดงามเป็นที่เลื่องลือ แต่ชีวิตของเธอเกิดลับพลิกผันเมื่อถูกกล่าวหาว่าเป็นกระสือ หญิงร้ายที่ออกหากินในยามราตรีชาวบ้านหวาดกลัวและรังเกียจเธอ ดาวเรืองต้องเผชิญกับการถูกขับไล่ออกจากหมู่บ้าน และต้องดิ้นรนเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตนเอง ท่ามกลางความมืดมิดแห่งความเข้าใจผิด เธอได้พบกับแสงสว่างเพียงน้อยนิดจากชายหนุ่มผู้หนึ่ง ในอีกฟากหนึ่งของหมู่บ้านมีชายหนุ่มชื่อไม้ ผู้มีความสนใจในเวทมนต์คาถา เขาฝึกฝนวิชาอาคมอย่างลับๆ หวังจะใช้พลังนั้นช่วยเหลือผู้คน แต่ความทะเยอทะยานของเขานำพาไปสู่การทดลองที่ผิดพลาด ทำให้เขากลายเป็นกระหังวิญญาณร้ายที่บินได้ในยามค่ำคืน ไม้รู้สึกผิดที่ตนเองกลายเป็นปีศาจร้าย เขาพยายามควบคุมพลังของตนเอง และหาทางแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ยิ่งนานวันเขาก็ยิ่งถูกความมืดมิดครอบงำ เมื่อข่าวลือเรื่องกระสือและกระหังแพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้าน ชาวบ้านต่างหวาดผวาและเริ่มทำการล่าปีศาจร้าย ดาวเรืองและไม้ต่างตกเป็นเป้าหมายของการตามล่า พวกเขาต้องหลบหนีและต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด ท่ามกลางอันตรายที่คืบคลานเข้ามาดาวเรืองและไม้ได้พบกันโดยบังเอิญ พวกเขาต่างเข้าถึงความเจ็บปวดและความโดดเดี่ยวของกันและกัน ความเห็นอกเห็นใจได้ก่อตัวเป็นความรัก ดาวเรืองและไม้ตัดสินใจร่วมมือกันเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตนเอง และเพื่อหาทางแก้ไขคำสาปสาปที่พวกเขาต้องเผชิญหน้า พวกเขาออกเดินทางไปยังวัดร้างแห่งหนึ่ง ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถลบล้างอาคมได้ ระหว่างทางพวกเขาต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคมากมาย ทั้งจากชาวบ้านที่ตามล่า และจากพลังมืดที่คอยขัดขวาง แต่ด้วยความรักและความมุ่งมั่น พวกเขาก็สามารถเอาชนะอุปสรรคเหล่านั้นไปได้ ในที่สุดดาวเรืองและไม้ก็มาถึงวัดร้าง พวกเขาทำพิธีลบล้างอาคม โดยมีพระสงฆ์ผู้เมตตาช่วยเหลือ พิธีเป็นไปด้วยความยากลำบาก แต่ด้วยความศรัทธาและความรักที่ทั้งสองมีต่อกันคำสาปก็ค่อยๆ เสื่อมสลายไปดาวเรืองและไม้กลับคืนสู่สภาพเดิม พวกเขากลับไปที่หมู่บ้านและได้รับการต้อนรับด้วยความยินดี เรื่องราวของพวกเขาเป็นตำนานที่เล่าขานสืบต่อกันมา เป็นเรื่องราวของความรักความหวังและการให้อภัย